สวัสดีครับมาพบกันในคลิปแนวทางฮานอยพิเศษนะครับผม ประจำวัน อังคารนะครับที่ 6 นะครับวันที่ 6 เดือน 6 นะครับปี 66 ครับโอ้โหวันนี้ 6699 ระวังให้ดีครับ สำหรับเมื่อวานฮานอยพิเศษผมขอดูแป๊บนึงนะเมื่อวานฮานอยพิเศษ มาแต่หลัก103ครับเมื่อวานฮานอยพิเศษมาแต่หลัก103ฮานอยปกติเด้ง0550จอ05ฮานอย VIP 8 ครับ8มา8ไป100นะครับยังไงลองรับชมรับฟังและตัดสินใจดูด้วยกันครับ สำหรับฮานอยพิเศษเมื่อวานออก39198ครับ39198ผมขอดูแป๊บนะครับ โอเคครับเดินสุดที่จับได้ชอบ8ครับวิ่งบนรุ่นล่าง8ครับวิ่งบนรุ่นล่าง8เนาะ เดินสุด8ร้อง0ครับเมื่อวานครับ10แต้มปิด10แต้มโอกาสปิด10แต้มเหมือนเดิมเป็นไปได้ครับชอบ8ครับ08 18 28 08 18 28ครับ08 18 28นะครับ01 09 37ครับ มาศูนย์เข้าไปครับมาศูนย์เข้าไป นะครับเล่น3ตัวก็เอาศูนย์ไปมัดครับถ้าอยากแตกลงเล่น3กลับกลับไปนะครับ ก็ได้ประมาณนี้ครับสำหรับฮานอยพิเศษครับ